งานยุ่งแต่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรก่อนดีวันนี้นะคะ ครูมีเทคนิคมาฝากทุกคนกันค่ะ อย่างแรกนะที่ครูอยากจะแนะนำเลยให้ทุกคนนะคะ ไปเขียน to do list นั่นเองค่ะ ก็คือให้เราเอาสมุดของเรามานะเราก็จดเลยค่ะ ว่าวันนี้เราจะต้องทำอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าครูมีแนะนำแบบนี้นะคะว่าเราอ่ะไม่ควรเขียนเกิน 5 อย่างนะ ให้เรา list มาค่ะว่ากิจกรรมอะไรที่มันสำคัญนะให้เราเอาเลือกมานะประมาณ 3-5 อย่างด้วยกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอา 3-5 อย่างเนี้ยมาอ่านใช่ปะแล้วเราก็ดูว่าอันไหนอ่ะเป็นเรื่องที่มันสำคัญและมันก็เร่งด่วนค่ะ ให้เราหยิบกิจกรรมนั้นนะคะ มาทำก่อนนั่นเองค่ะทำแบบนี้ทุกครั้งนะคะ เวลาที่เราแบบเจองานแบบยุ่งเหยิงนะคะ มันจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะจัดการระเบียบความคิด แล้วก็จัดการชีวิตของเราได้ด้วยค่ะ แล้วก็ครูเนี่ยใช้เทคนิคนี้เป็นประจำเลยนะเนี่ยเวลาไปไหนก็จะเอาสมุดเนี้ยไปด้วยค่ะ เวลานึกอะไรไอเดียอะไรเจ๋งๆออกก็จะคอยจดบันทึกไว้นะคะ และนี่ก็คืออาหารสมอง 2 นาทีนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครูกันได้นะคะ ที่เพจ Passion to Win นะ วันนี้ครูไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ